มีการเหยียบหลังพี่เดือนอีกแล้ว อันแน่ไม่เบานี่หว่าเหยียบหลังด้วยครับดูครับโชว์ลีลาครับ FC ครับ เคยเห็นไหมครับ เอา ดูครับ
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นหมอนมี3แบบ3สีนะคะ3ลาย ใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจพลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำติดต่อได้ที่เบอร์ 0801736082 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับช่วงบรรยากาศยามเที่ยงนะครับดูครับ พี่เดือนกับน้องชื่นใจคงจะมีความสุขมากนะครับ ขนาดตอนเที่ยงนะครับอากาศร้อนๆยังมีความสุขได้ครับ เคลียร์คอกันได้ดีมาก โอ้โห ได้ใจจริงๆ แต่ก่อนเห็นแต่น้องชื่นใจอ้อนนะครับ อันนี้พี่เดือนอ้อน น้องชื่นใจ มีการเหยียบหลังพี่เดือนอีกแล้ว อันแน่ไม่เบานี่หว่าเหยียบหลังด้วยครับดูครับโชว์ลีลาครับ FC ครับ เคยเห็นไหมครับ สวยมากครับน่ารักมาก ดูครับแจ้งพี่เดือน พี่เดือนยังยอมอีกโอ้โหเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากครับ แฟนสายโหดพี่เดือนก็สายโหด ดูครับ ร้องโวยวายใหญ่เลยพี่เดือน เป็นความผูกพันของสัตว์นะครับ ดูครับ ดึงไปหูพี่ <laughs> ดึงไปหูชื่นใจอีก ต้องให้ภาพบรรยายนะครับ ดูครับว่ารักกันจริงขนาดไหนครับ คงอีกหลายวันนะครับน้องเสือจะได้เอากลับบ้านนี่ คงจะได้อัปเดตคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูครับโอ้ย ดีใจครับพี่เดือนพี่เดือนก็ดีใจ ดูพักขาด้วยสังเกตขาด้วยครับขาหน้าครับดูครับ มีร่มไม้ให้อยู่นะครับถ้าจะเอามาผูกที่โรงช้างคงจะไม่ได้เคลียร์คอกันถึงขนาดนี้นะครับ สงสัยตอนเย็นครับคงจะได้ผูกที่โรงช้างนะครับ ดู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 เหยียบขาพี่อีก ร้ายไม่เบาชื่นใจ เออไปนั่ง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 เอานั่ง นั่งพี่เดือนเอา เอา ดูครับ จับหัวพี่เดือนด้วย ถ้านั่งเนี่ยเหมือนกับพี่กับน้องนะครับ ในขนาดรุ่นเดียวกันนี้ก็เล่นได้นะครับถ้าหมูดาวเรามาเล่นกับพี่เดือนก็คงจะไม่โอเคนะครับ เพราะว่าพี่เดือนเราโตแล้วอาจจะมีภาพที่รุนแรง แต่ว่า ชื่นใจกับพี่เดือนเราก็เล่นแบบน่ารักกันดีครับเคลียร์คอกันดีมากดูดูนอน ซบอกพี่ด้วย ชื่นใจเองจะให้ท่าเกินไปแล้วลูก ดูอ่อนพี่เดือนครับ นอนอ่อนแล้วครับ แต่ทีพี่เดือนบ้างครับเดี๋ยวเจอพี่เดือนพี่เดือนพี่เดือนจะลุกแล้วครับพยายามลุก ซบอกพี่เดือนด้วยซบขาด้วยไม่ใช่ซบอก อ้าวลุกขึ้น ทำไงต่อ ล้วงไอ้จูเว้ย ไอ้จูพี่เดือนแล้ว ทำไงดี ทำไงดี ก่อนหน้านี้ผมก็เอาน้ำให้ชื่นใจกินแล้วก็พี่เดือนของเราให้กินนะครับ ก็ จะเล่นกัน เหมือนสายใหญ่คู่รักที่ความรักที่ยิ่งใหญ่มากครับ มีการกดงวงด้วย อ้าว ผมไปเจอบ้าน ชื่นใจนะครับเดินโยกไปโยกมาเดินไปเดินมาพี่เดือนเราก็โยก แต่มาอยู่ร่วมกัน นานๆทีจะได้เห็นภาพที่พี่เดือนเราโยกนะครับ ก็เห็นแต่ภาพความน่ารักและความสดใส ของในวัยอายุอันอย่างชื่นใจก็8 ปีอย่างพี่เดือนเราก็10 ปีนะครับ ดู จะให้ต้าตลอดนะพี่เดือนเนี่ย หยอกเล่นกันตั้งแต่เช้านะครับ จนเที่ยงนะครับ เลี้ยงให้จูด้วย จูด้วย ฮะ พี่เดือนครับชื่นใจชอบนะ นี่พี่เดือนก็ชอบเหมือนกันครับ สงสัย ถ้าว่า น้องเสือเอาชื่นใจกลับบ้านนี้สงสัยพี่เดือนเราจะร้องหาแย่เลยครับ คงจะไม่เห็นภาพที่ความรักของ พี่เดือนกับชื่นใจ มอบให้กันนะครับดูครับ อาจจะทุกคนจะถามว่าทำไมน้องเสือทำไมเอาชื่นใจมาผูกที่บ้านผมนะครับก็อยากให้เขามาเล่นกับพี่เดือนอยากให้มาเคลียร์คอ ก็ช้างจะไม่ได้เครียดนะครับ ถ้าจะให้ผสมพันธุ์ก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าพี่เดือนเรายังอายุไม่มาก ยัง ไม่เคยนะครับ นะไหนอีก ขี้แตกแล้ว เอาหูเป็นพวงเลย เอ๊ะเอ๊ะไปจับขี้พี่เดือนทำไมลูก ดมกลิ่นขี้พี่เดือนด้วย เหม็นไหมลูก เหม็นไหมชื่นใจ ให้ไปดม เอาละเอาละ เอาละกอดละกอดชื่นใจละเอาละ ดึงคอไว้อีก ชื่นใจถอย ยังไม่กล้าให้ท่านะครับลีลานิดนึง โยกแล้วพี่เดือน เป็นช้างที่อารมณ์ที่ปกตินะครับช้างโยกอย่างนี้ส่ายหัวอย่างนี้ เป็นอารมณ์ที่ปกติของเขานะครับ ไม่ใช่ช้างหงุดหงิดและสิ่งใดนะครับ ดูล้วงปากจูบปากกันด้วย ดมกลิ่นกันด้วย อ้าวไม่เล่นกันอีกลูก ที่โรงช้างที่เรามองเห็นนะครับคือโรงช้างของมิ่งมงคลนะครับอยู่ข้างๆบ้านผมนะครับ หนีแล้วชื่นใจหนีแล้ว ใจหนีแล้ว ก็เดินกลับมา ส่วนหมูดาวเราครับอยู่ด้านนี้นะครับพี่ดาว ครับพี่ดาว ยืนกินหญ้าเฉยนะครับ นี่ครับ เอาไล่อะไรพี่ดาว ไล่อะไรลูก ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกดติดตามด้วยนะครับช่อง ช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ ให้เป็นกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอให้แฟนคลับ FC นะครับจะไม่พลาดนะครับถ้ากดติดตามแล้วจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆน่ารักน่ารัก ให้ชมนะครับผม หากผมพูดผิดประการไหนต้องขอโทษขออภัยณโอกาสนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย